คำพยากรณ์ดวงชะตาราศีกัน เกณฑ์ดวงทิศทางดวงของท่าน หลังผ่านพ้นสงกรานต์ปี 2568 ในช่วงวันที่ 15 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายน ดวงชะตาของชาวราศีกันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านนั้นจะตกอยู่ในดวงเศรษฐี หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติ ถือว่าดีนักแล สวัสดีชาวราศีกันทุกๆท่านนะครับสำหรับคำทำนายในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือในช่วงผ่านพ้นในสงกรานต์ปี 2568 ดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไปนั้น ดวงชะตาของท่านถือว่าเป็นดวงเปิด ดวงท่านจะแรงอย่างต่อเนื่องดีต่อไป ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่พบเจอกับปัญหาต่างๆนานาแต่ตัวท่านนั้นก็จะพบเจอกับอุปสรรคจะพบเจอกับปัญหา เกิดขึ้นกับท่านเช่นกันแต่ข้อแตกต่างนั่นก็คือชาวราศีกันปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะสามารถเคลียร์ท่านจะสามารถแก้ไขพบเจอกับทางออกได้อย่างง่ายดายซึ่งค่อนข้างที่จะแตกต่างกว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีกันในช่วงนี้ท่านได้ดาวใหญ่เข้ามาเสริมเข้ามาหนุนดวงชะตา และสิ่งที่อยู่รอบตัวท่าน ถูกที่ถูกเวลาทุกอย่างเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านยิ่งนัก เปรียบเสมือนว่าชาวราศีกันนั้นทำอะไรก็เข้าที่เข้าทางทำอะไรก็ดูเหมือนหนทางภายภาคหน้าจะสะดวก เงินทองจะไม่ขาดมือไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรหลังสงกรานต์นี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะอยู่กับเงินจะอยู่กับทรัพย์สมบัติไม่ว่าด้านโชคลาภต่อจากนี้ไปก็ดูเหมือนว่าจะโดดเด่นเด่นชัดขึ้นมาเป็นอย่างมาก ชาวราศีกันจะอยู่ในช่วงกอบโกยความสำเร็จมีเรี่ยวมีแรงก็กอบโกยกันให้เต็มที่ แต่ชาวราศีกันท่านจะได้เงินได้ทองเข้ามาง่ายสิ่งที่ท่านพึงจะต้องระวังก็จะมีเกิดขึ้นเช่นกันชาวราศีกันต้องระวังให้ดีตัวท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากความฟุ่มเฟือย อะไรที่ท่านซื้อเข้ามาหรือสิ่งที่ท่านอยากจะได้บางครั้งบางคราวก็ไม่มีความจำเป็นซื้อมาเก็บซื้อมาวางไม่ได้ใช้ไม่ได้เอาไปทำเป็นประโยชน์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ซึ่งจะเป็นหนทางทำให้เงินให้ทองของท่านนั้นหมดไปง่ายได้เช่นกัน หากชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้มีการวางแผนการเงินที่ดีเชื่อว่าการเงินของท่านในระยะยาวชาวราศีกันนั้นจะมีการเงินที่เข้มแข็งและแข็งแรงอย่างแน่นอน แต่ในช่วงวันที่15เมษายนไปจนถึงวันที่30เมษายนนั้น ชาวราศีกันก็จะมีเรื่องมีราวบางสิ่งบางอย่างบางเหตุการณ์ ที่จะทำให้ตัวท่านต้องระวังเนื้อระวังตัวเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แต่เชื่อว่าชาวราศีกันจะเอาตัวรอดจะสามารถผ่านพ้นกับอุปสรรคทั้งหลาย ได้อย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีถึงแม้ว่าจะมีบางเรื่องบางสิ่งทำให้ท่านนั้นต้องระมัดระวังบ้างก็ตามแต่เกณฑ์ดวงของท่านเดินอยู่ในทิศทางมหาโชคมหาชัย ดีสำหรับชาวราศีกัน สำหรับการงานของชาวราศีกันในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปชาวราศีกันนั้นจะโดดเด่นในทุกๆด้าน การงานของท่านทุกสิ่งทุกอย่างจะสะดวกสบายหนทางนั้นจะราบรื่นเป็นอย่างมาก หากจะพูดถึงงานประจำของชาวราศีกันนั้นดูเหมือนว่าจะมีความเข้มแข็งแข็งแรงเกิดขึ้น ชาวราศีกันต่อจากนี้ไปตัวท่านนั้นจะมีส่วนร่วมกับงาน ไม่ว่าจะเป็นโครงการแบบแผนงานโปรเจกต์ความคิดความอ่านการประชุมทุกอย่างที่มีความสำคัญกับองค์กรกับหน่วยงานจะมีชื่อของชาวราศีกัน เข้าไปมีบทบาทเข้าไปมีส่วนร่วม และในเร็ววันนี้ชาวราศีกันตัวท่านเหมือนกับจะได้รับโอกาสดีได้รับโอกาสทองที่ท่านรอคอยที่ท่านตามหา ท่านจะได้รับโอกาสจากผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะตัวท่านจะได้รับแรงสนับสนุนแบบเปิดเผยหรืออยู่เบื้องหลัง ตัวท่านนั้นจะถูกผลักดันให้ไปสู่ความก้าวหน้าความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานตำแหน่งงานสำคัญโอกาสสำคัญจะวิ่งเข้าหาชาวราศีกัน มากกว่าหรือจากที่ท่านไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกันจะพบเจอกับสิ่งท้าทายสิ่งแปลกใหม่ต่างๆล้วนแล้วแต่เข้ามาทดสอบความสามารถของชาวราศีกันหากชาวราศีกันท่านใดหากตัวท่านนั้นทำโอกาสที่ได้มาอย่างเต็มที่รับโอกาสนั้นไว้ทำอย่างเต็มที่ทำอย่างเต็มร้อยการงานของท่านจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของท่าน และสำหรับชาวราศีกันท่านใดที่ตอนนี้กำลังมองหางานมองหาอาชีพ ชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านนั้นเหมาะกับงานที่เกี่ยวกับงานยุคสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ต่างๆซึ่งค่อนข้างจะเหมาะกับชาวราศีกันอย่างมาก งานออนไลน์นั้นก็หมายถึงการหาเงินจากออนไลน์จากโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นจะค้าจะขายหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะนำความรู้มาถ่ายทอดก็ถือว่าจะสร้างเงินสร้างกำไรให้กับตัวท่านได้ ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีไหวพริบดีสำหรับชาวราศีกันมีทักษะการพูดการใช้ความคิดความอ่านถือว่าชาวราศีกันนั้นเก่งเลยทีเดียวหัวไวกระฉับกระเฉงตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหมาะกับงานในยุคสมัยใหม่ ก็ถือว่าจะเป็นงานที่ทำเงินทำทองให้กับท่านดีนักแล หรือแม้แต่บางท่านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เอาเวลาว่างมาหาเงินมาหาทองเกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งในช่วงหลังจากสงกรานต์ปี 2568 เป็นต้นไป ชาวราศีกันตัวท่านจะตั้งหลักตัวท่านนั้นจะยืนด้วยตัวท่านเองได้ หลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นของท่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรอคอยมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอในเร็ววันนี้ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไปการงานของชาวราศีกันจะมีการเปลี่ยนแปลงและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และสำหรับการเงินของชาวราศีกันในช่วงกลางเดือนเมษายนหรือผ่านพ้นในช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปนั้นถือว่าการเงินของท่านจะแตกต่างกว่าในช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก ชาวราศีกันท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเงิน การเงินของท่านในตอนนี้หากจะพูดถึงรายได้ที่ได้จากงานประจำจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น จะเป็นการวางแนวทางของการเงินในระยะยาวได้เลยทีเดียวชาวราศีกันตัวท่านจะมีไอเดียจะมีความคิดความอ่านหลังจากสงกรานต์นี้ท่านจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก1หรือ2ช่องทางล้วนแล้วแต่เป็นความสามารถของท่านในการทำเงินทำทอง ชาวราศีกันตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบตัว ทำให้ท่านนั้นพบเจอกับลู่ทางช่องทางที่ท่านจะสร้างรายได้ให้กับตัวท่านเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและสำหรับชาวราศีกันท่านใดในตอนนี้ต้องการที่จะขายสิ่งของบางสิ่งบางอย่างขายสินทรัพย์บางอย่างที่ตัวท่านนั้นประกาศขายในช่วงก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าหลังสงกรานต์นี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ปิดจ็อบปิดดีลสิ่งที่ท่านรอคอยมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินก้อนเงินปึกก็ถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นสูงมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ปิดหนี้ปิดสินก็ในช่วงหลังสงกรานต์ตัวท่านนั้นจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นการเงินการทองจะไม่ฝืดเคืองจะไม่ติดขัดถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นบ้างก็ตามแต่ตัวท่านนั้นสามารถเอาอยู่กับรายจ่ายต่างๆท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังเกี่ยวกับการเงินการทองท่านต้องระวังภาษีสังคมการกินเลี้ยงการท่องเที่ยวหรือแม้แต่การเดินทางต่างๆค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายและชาวราศีกันค่อนข้างที่จะมีภาษีสังคมมากเลยทีเดียวท่านรู้จักคนเยอะท่านต้องระมัดระวังการที่ตัวท่านนั้นกินเลี้ยงสังสรรค์บ่อยเกินไป จะทำให้ตัวท่านนั้นมีค่าใช้จ่ายในจุดนี้เกิดขึ้น และจะเป็นจุดเดียวที่ทำให้ชาวราศีกันนั้นต้องควักต้องจ่ายค่อนข้างมากกว่าปกติ ก็ขอให้ท่านนั้นเพลาๆลงบ้างก็ขอให้ท่านนั้นยับยั้งชั่งใจในการกินเลี้ยงสังสรรค์ กินเลี้ยงสังสรรค์ก็ขอให้ท่านนั้นเป็นบางครั้งบางคราวระมัดระวังชาวราศีกันนั้นเป็นคนใจใหญ่เป็นคนที่ไม่ยอมเสียหน้า หากตัวท่านนั้นได้แรงยุมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะสามารถเลี้ยงได้ทั้งโต๊ะเลี้ยงได้ทุกคนก็ขอให้ท่านระมัดระวังการเงินการทองของท่านจะรั่วไหลในจุดนี้ก็ขอให้ชาวราศีกัน ระมัดระวังวางแผนการเงินของท่านให้ดี และสำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีกันหลังจากผ่านพ้นกลางเดือนเมษายนหรือผ่านพ้นวันที่15เมษายน ชาวราศีกันขอให้ท่านระมัดระวังการบาดเจ็บการเจ็บกระดูกเจ็บข้อ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นออกกำลังกายหรือมีการลื่นการล้มการเกิดอุบัติเหตุต่างๆขอชาวราศีกันระมัดระวังผ่านพ้นวันที่15เมษายนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการเดินการออกกำลังกายการวิ่งขอให้ท่าน safety ให้ดีระมัดระวังมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้รับบาดเจ็บจะได้รับอันตรายจากการลื่นการล้มการกระแทก ก็ขอให้ชาวราศีกันระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ และสำหรับเรื่องโชคลาภชาวราศีกันนี้หากผ่านพ้นวันที่15เมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาท่านจะเปิดรับทรัพย์รับโชคมีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้โชคคูณ2โชคลาภจะมาจากความบังเอิญไม่ว่าจะเกิดจากลูกหลานเหลนหลนหรือการที่ตัวท่านนั้นมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับคนที่ถูกโฉลกคนที่หนุนดวงชะตาท่าน จะเข้ามาด้วยความบังเอิญจะนำพาโชคลาภมาให้ท่าน รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้โชคลาภจากความฝันจากลางสังหรณ์ในตอนนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมด ชาวราศีกันหลังจากสงกรานต์เป็นต้นไปมีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะได้รับทรัพย์รับเงินก้อนก็ถือว่าเป็นโชคชะตาของท่านหลายสิ่งหลายอย่างจะดีเกินกว่าที่ท่านจะคาดคิด ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงวันที่15เมษายนไปจนถึงวันที่30เมษายนซึ่งถือว่าหลังผ่านพ้นสงกรานต์ดวงชะตาของท่านจะขึ้นดวงชะตาของท่านจะแรง เรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีอย่างมากสำหรับชาวราศีกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงกลางเดือนเมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนซึ่งภาพรวมดวงชะตาของท่านจะพบเจอกับสิ่งที่ดีพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคล มากมายหลากหลายเรื่องราวด้วยกัน คำทำนายคำพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ